บรีมวันนี้มาเล่นเกมกัน เปลี่ยนเสื้อก่อนไป
ไปเปลี่ยนเสื้อกัน
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับรายการอับดุลเอ้ยนะคะ ถามได้
ตอบได้
ถามได้
ตอบได้
ค่ะวันนี้เราจะมาทายชื่อนักเตะทีมลิเวอร์พูลนะคะ เป็นจำนวน 8 ท่านด้วยกันนะคะ
เริ่ม
เริ่มเลยคนที่ 1 ลักษณะแบบนี้
นะ แฟนดิฉันเองค่ะ เทนอาโน
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปคนที่ 2 ค่ะ
คนที่สองนะคะ ลักษณะแบบนี้
อย่าคิดนานลูก
อันแบดลี่
ถูกต้องค่ะ ต่อไปคนที่ 3 ค่ะ
คนที่สามเหรอเชี่ย
จะตายไหมนะ แพ้ได้กินปีโป้นะคะ
โอ้ยไม่กินปีโป้ได้ไหมคะ คนที่สามใครวะ โจต้า
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปคนที่ 4 ค่ะ
คนที่สี่หรอแบบไม่ค่อยมั่นใจเลยเพราะมันมีสามคนที่ลักษณะคล้ายกันถ้าเป็นขามึงจะให้กูดูยังกูดูค่ะ อ๋อ
คนที่ 4 ค่ะ ลักษณะเดียวลูก
โมซาร่า
โอเคค่ะ ต่อไปคนที่ 5 ค่ะ
นี่อันเนี้ยมีแบบพวกสีผิวไงใช่ไหมสีผิวใช่ไหมตอนนี้คือในหัวคือมีชื่อ โกนาเต้ แล้วก็กาคันแบกแล้วก็กักโป
คุณเลือกมาสักคนค่ะ
กักโป
กักโปเป็นคำตอบที่ผิดค่ะเฉลยเป็นโคนาเต้นะคะ ต่อไปคนที่ 6 ค่ะ
ไปกันต่อค่ะ คนที่หกเหรอยุค90เหรอ
ยุค 90 ค่ะคนนี้
คิดได้ชื่อเดียวเจอราดปะ
เจอราดเหรอคะ เจอราดยัง
แต่ว่าอีกชื่อหนึ่ง
<laughs> เร็วๆค่ะ เจอราดยังไม่ถูกค่ะ
ที่เขาชอบคู่กันเตะคู่กันแบบนึงนะ
ต่ออะไรนะ
ตอนเลสแต่ว่าเจอราดมั้ง เจอราดเหรอเจอราด
ตอนเลสค่ะ แต่มึงตอแหลค่ะ
ไปกันต่อค่ะ
อ่ะ ไปกันต่อนะคะ คนที่ 7 ค่ะลูก
คนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากปากแบบนี้สโบสโบแบบนี้นะคะ เคลเพอร์ค่ะ
โอเคค่ะ มือประตูต่อไปคนที่ 8 ค่ะ
คนสุดท้ายใช่ปะ
ใช่
คนสุดท้ายลักษณะแบบนี้
ผัวดิฉันเองค่ะ
โอ้ยรอยสักวันนี้ไม่มีใครแล้วค่ะ
นอกจาก
นูเรเดเด
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ตอนนี้คะแนนของน้องบรีมนะคะ อยู่ที่ 6 เต็ม 8 นะคะ อดกินปีโป้ค่ะ
ไม่กินค่ะไม่อยากกินค่ะ
สำหรับรายการวันนี้นะคะ เราก็จบเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและ
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ